ความเชื่อมีผลต่อความสำเร็จ คุณรู้ไหมคะว่าความเชื่อน่ะมันเกี่ยวมากๆเลยนะคะกับความสำเร็จนะคะของคนเรานะคะ ถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อนะคะในตัวเองว่าฉันคงไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ ฉันเนี่ยเหรอจะประสบความสำเร็จ เรียนมาน้อยอย่างฉันน่ะเหรอ ต้นทุนชีวิตที่ไม่เหมือนคนอื่นอย่างฉันเนี่ยนะอะไรก็ทำไม่เป็นเหมือนฉันนี่นะจะสำเร็จได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองในด้านลบแบบนี้นะคะ คุณนะคะจะไม่ลงมือทำอะไรเลย เพราะคุณเชื่อว่า เอ้า ทำไปแล้วก็ฉันเชื่อว่าฉันคงไม่สำเร็จได้ ฉันคงไม่มีโอกาสรวย ฉันคงไม่มีวาสนาจะมีเงินเยอะๆเหมือนเขา ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อแบบนี้คิดแบบนี้นะคะ คุณนะคะล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ล้มเหลวตั้งแต่ความคิดของคุณแล้ว แต่ถ้าวันนี้คุณบอกตัวเองว่า เอ้ย มีคนทำได้ ฉันทำได้ดิ โอ้โห คนที่เขารวยๆ เขาก็มาจากคนที่ยากจนทั้งนั้นนะคะ ทำไมเขาขึ้นมาได้ ฉันก็ต้องทำได้สิ เห็นไหมคะ ถ้าคุณนะคะ มีความเชื่อและใส่พลังให้ตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านลบหรือด้านบวก มันมีผลต่อชีวิตของคุณทั้งนั้น ความเชื่อมันจึงสำคัญมากๆต่อชีวิตของคุณ ต่อความสำเร็จของคุณ พี่จิ๊กเป็นกำลังใจให้นะ